สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิซซ่าของผมนะครับ และเราก็ยังอยู่กับเกม World of Warships กันอีกเช่นเคย คลิปในวันนี้นะครับ เราจะมาอยู่กับเจ้า Agincourt นะครับ เป็นเรือประจันบาน tier 5 พรีเมียมจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นเรือที่มีจริงๆในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ โดยถึงแม้ว่าเรือลำนี้เนี่ย จะเป็นเรือที่มีปืนหลักถึง 7 ป้อม 14 กระบอกเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรือลำนี้กลับเป็นเรือที่ไม่ได้เด่นในด้านปืนหลักนะครับ แต่ว่าเป็นเรือที่จะมาเด่นในด้านของปืนรองแทนนะครับ โดย stat พื้นฐานเนี่ยนะครับ มาเริ่มกันจาก HP หรือเลือดของเรือลำนี้นะครับ จะอยู่ที่ 48,400 นะครับ ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้น มีตัวซ่อมอยู่ที่ 15 วิ ดีกว่าปกตินิดนึง ส่วนตัว Heal ตัว Repair Party เนี่ย จะอยู่ที่ 0.5% แบบเป็นพื้นฐานนะครับ ไม่ได้มากอะไรเป็นพิเศษ ในด้านความเร็วของเรือเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 22 นอตครับ ซึ่งค่อนข้างช้ามากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นที่แปลกใจนะครับสำหรับเรือใน tier นี้ ซึ่งส่วนมากเป็นเรือประจันบานสไตล์ Dreadnought นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นเรือที่ค่อนข้างอืดอาดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ส่วนในด้านของ Concealment เนี่ย ถ้าอัพเต็มจะอยู่ที่ประมาณ 10.7 นะครับ ซึ่งถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ เหมาะกับการที่เขาเป็นเรือปืนรอง จะได้เข้าไปปิดระยะได้ง่ายขึ้น ในด้านปืนหลักของเขานะครับ จะเป็นปืน 305 มม. นะครับ มีระยะยิงอยู่ที่ 15.34 กิโลเมตรครับ โหลดประมาณ 36 วินาที และความเร็วในการหมุนป้อมจะอยู่ที่ 45 วินาทีนะครับ ระยะกระจัดของกระสุนเนี่ย ด้านแนวนอนจะอยู่ที่ประมาณ 213 เนาะ ส่วนแนวตั้ง 128 ก็คือเหมือนจะดูดีขึ้นมาหน่อยเนาะ แต่ว่าทางด้านของค่าซิกมาเนี่ย หรือก็คือค่าโอกาสที่กระสุนจะตกที่กึ่งกลางเป้าหมายจะอยู่ที่ 1.5 นะครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยมาก ทำให้ปืนมันไม่มีความแม่นเลยนะครับ เราจะเห็นได้เลยจากค่าสถานะพวกนี้ และนอกจากไอ้ค่าพื้นฐานของเรือตามกระดาษแล้วเนี่ย หลังจากที่ผมได้ลองไปเล่นมาก็ขอยืนยันอีกเสียงนะครับว่าปืนมันแย่มากนะครับ ไม่ค่อยแม่นเลย ขนาดว่าบางทีศัตรูอยู่ห่างไปแค่ 2-3 กิโลเมตรแบบใกล้ๆมากครับ ชิดติดกันเลย แต่กระสุนกลับกระจายออกไปยิงไม่โดนเลยครับ บานประไทยเหมือนกับกระสุนปืนลูกซองอะไรอย่างนั้นนะเนาะ หลายครั้งที่ต้องภาวนาให้กระสุนยิงโดนเรือศัตรูนะครับ ซึ่งนานๆทีก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ ก็มีโอกาสเข้า Citadel กับเขาบ้าง และคุณคิดว่า เรือประจันบานอังกฤษเนี่ย มันอาจจะต้องเด่นในด้าน HE ใช่ไหมครับ เป็น เน้นกระสุน HE กระสุนระเบิดสายเผาติดไฟได้แน่ๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสำหรับเจ้า Agincourt เนี่ยไม่ใช่นะครับ กระสุน HE เขา damage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,400 แล้วก็ ทางด้านโอกาสของค่าติดไฟเนี่ยอยู่ที่แค่ 15.5% เองนะครับ อาจจะทดแทนนิดหน่อยด้วยปืนมันเยอะ แต่ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ยิ่งถ้าเทียบกับ ประจันบานอังกฤษด้วยกันที่ค่าติดไฟเยอะมากนะครับ อยู่ที่ 30% กว่ากันขึ้นไปทั้งนั้นเลย หรือแม้แต่จะเทียบกับเรือประจันบาน BB ด้วยกันอย่างนี้ก็ ยังถือว่าน้อยกว่าอีกครับ ซึ่งประจันบานทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำนะครับในการที่จะไปอัพ โอ้แต่ก็มีอยู่นะครับ วิธีที่จะเล่นเรือลำนี้ปืนหลัก ถ้าเราอยากจะลองเน้นปืนหลักสำหรับเรือลำนี้วิธีที่ดีที่สุดนะครับ คือ ไปซื้อเรืออีกลำหนึ่งมาแทนนะครับ ก็คือ Rio de Janeiro นะครับ เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยกับเรือ Rio de Janeiro เนี่ยเป็น ตามหลักนี้แล้วจริงๆคือเรือลำเดียวกันเลยนะครับ เป็นเรือแบบเดียวกันเลยกับ Agincourt แต่ว่าของ Rio de Janeiro เนี่ยจะเน้นไปทางปืนหลักโดยเฉพาะเลย แล้วก็เป็นเรือที่เน้นกระสุน HE นะครับ จะเผาได้ดีกว่ามาก แล้วก็ มี damage ที่มากกว่าด้วยตั้ง 5,000 กว่า ทางที่เป็นปืน 305 แบบเดียวกันเลยเนาะ แล้วก็ ไอสาเหตุที่มันแยกออกเป็น2ลำอย่างนี้เนี่ย มันมีที่มาทางประวัติศาสตร์อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือที่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ ไม่ได้เรือแบบสมมุติที่ Wargaming ชอบทำกันหลังๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เรื่องมันมีอยู่ประมาณว่าที่ประเทศบราซิลเนี่ยเขาสั่งซื้อเรือจากประเทศอังกฤษ แต่พอสั่งซื้อสร้างไปแล้วเนี่ยเขาเกิดเปลี่ยนใจไม่อยากได้แล้ว ทีนี้ อังกฤษเหมือนก็เลย เอาเรือลำนี้ไปขายต่อให้จักรวรรดิออตโตมันซื้อต่อแทน แต่ว่าตอนจะต่อเสร็จเนี่ย มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นเนาะ อังกฤษก็เลยแบบว่า เอ๊ะอย่าเพิ่งเอาไปแล้วกันขอยืมก่อน เลยกักเรือลำนี้กับเรือลำอื่นๆไว้ก่อนเพื่อเอามาช่วยรบกับเขา อะไรทำนองนั้นนะครับ ทำให้เรือลำนี้เลยมี2เวอร์ชันเนาะ ในเกม World of Warship สำหรับใครที่เป็นสายประวัติศาสตร์อะไรอย่างนี้เนาะหรือว่ารู้เรื่องของเรือลำนี้นะครับ มาเม้นมาแชร์กันไว้ได้นะครับข้างล่าง เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นคนชอบ อ่านเกี่ยวกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะ พวกเราน่าจะชอบอะไรเหมือนกันนะ ถึงได้เล่นเกม World of Warship แล้วมาคอมเมนต์เนี่ยจะได้แบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่มาดูด้วยนะครับ แชร์กันไป มาเพราะฉะนั้นมาในด้านของ สิ่งที่เขาเด่นกันมากๆนะครับ นั่นก็คือในด้านของปืนรองเนี่ย เขามีปืนรอง 76 มม.นะครับ 10 กระบอก แล้วก็ปืนรอง 152 มม.นะครับ 20 กระบอก เน้นๆเลย โดยระยะปืนรองเนี่ย ถ้าอัพสุดแล้วจะอยู่ที่ 8.3 นะครับ โดย 2 อย่างรวมกันเนี่ย ปืนรองทั้ง 2 แบบมี DPM มากถึง 452,222 เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ถ้าสงสัยว่าค่านี้มันมากขนาดไหนเนี่ย ไอ้ DPM ของเจ้าชลีเฟนนะครับ จะอยู่ที่ 384,930 นะครับ เห็นว่าต่างกันเยอะทีเดียว แล้วแม้แต่ไอ้เจ้าลิเบอร์ทาดที่เราเพิ่งรีวิวกันไปนะครับ เรือประจันบาน tier 10 แพนอเมริกาเนาะ จะอยู่ที่ 296,400 นะครับ แบบยังไม่ได้กด skill เนาะ แถมปืนรองมันก็ค่อนข้างแม่นด้วยเหมือนกันนะ แม้แต่ไอ้ตรง hitting DPM เนี่ย อัตราการยิงโดนนู่นนี่นั่นเนี่ย ยังเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกมเลยนะครับ แซงหน้าชลีเฟนไปเลยนะครับ โดย DPM ของ Agincourt เนี่ยจะอยู่ที่ 107,601 นะครับ และในด้านของชลีเฟนเนี่ยจะอยู่ที่ 101,023 นะครับ ห่างกันประมาณ 5,000 เนาะ พอได้ยินแบบนี้แล้วทุกคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย ปืนรองมันโหดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย คนเล่น tier 5ไม่โดนถล่มยับเลยเหรอครับ แต่ในความเป็นจริงน่ะคือไม่นะครับ โดยสาเหตุหลักๆเนี่ยคือจุดอ่อนมันมีอยู่ 3 อย่างที่ชัดเจนเลย ข้อแรกเนี่ยคือเรือมันค่อนข้างช้านะผมว่า เพราะว่ามันก็เป็นสไตล์ dreadnought อะเนาะ กว่าจะถึงเป้าหมายเนี่ยนานมาก ถึงแม้ว่า concealment เนี่ยจะค่อนข้างดีนะ มีโอกาสหาจังหวะหาโอกาสเข้าระยะปืนรองได้ง่าย แต่ว่ากว่าจะถึงระยะเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานปาเข้าไปพอสมควรแล้ว ส่วนอย่างที่2เนี่ย ตัวเกราะของเขาผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อย่างเช่นในทางส่วนกระท้ายเรือของเขาเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ ยิงโดนเพนได้ง่าย และอีกอย่างก็คือ citadel ของเขาเนี่ยก็อยู่เหนือน้ำขึ้นมาหน่อยด้วยนะครับทำให้เวลาเปิดข้างของเรือเนี่ยจะโดนยิงเข้า citadel ได้บ่อยมาก บ่อยจนตัวผมเองนี่ยังตกใจเลยนะครับ และไอการที่โดนยิงเข้า citadel ข้างๆได้ง่ายขนาดนี้เนี่ย ก็จะไปผูกกับข้อสุดท้ายนะครับ ที่เป็นจุดอ่อนของเขา โดยข้อสุดท้ายเนี่ยจุดอ่อนของเขาคือปืนรองของเขานะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยกันว่า อ้าวพิซซ่าไหนคุณบอกปืนรองของเขาเป็นปืนรองที่โหดที่สุดในเกมไง จริงๆก็ใช่ครับ แต่ว่า ทั้งที่ DPM ปืนรองค่อนข้างดีมาก แต่ว่า มุมยิงของปืนรองเนี่ย แย่มากเลยนะครับ คือ ปืนรองเพื่อให้ยิงได้ครบทุกกระบอก เพื่อจะได้ DPM สูงสุดเนี่ยครับ คุณจะต้องเปิดกราบเยอะมาก มุมก็คือแบบว่าแย่มากนะครับ ทำให้มีโอกาสโดนยิงอัดข้างได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราพยายามจะใช้ปืนรองให้ครบเนี่ย เรื่องนี้ทำให้เวลาจะยืนสู้กันกับเรือลำอื่น โดยเฉพาะประจันบานด้วยกันเนาะ จะทำให้ลำบากมาก ต้องระวังกราบเรือสุดๆเลย ต้องปิดกราบให้ดีมากๆเลยนะครับ และในแง่ของมันเนี่ย ทำให้ในหลายๆครั้งเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้ใช้ปืนรองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของมันนะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือปืนรองของเขาเนี่ย มีความสามารถในการเจาะเกราะที่ค่อนข้างต่ำ อยู่ที่ประมาณ 13-25 มม.เนาะ ซึ่งก็คือ เจาะเรือหลายๆลำอาจจะไม่ได้นะครับ ประจันบานบางลำที่มีเกราะ 26 มม.ในช่วง tier นี้ ถ้าจะให้มากกว่าก็ต้องใส่ IFHE เพิ่มเข้าไปอีก ซึ่ง skill นี้เนี่ย ก็จะไปลดโอกาสที่ปืนเราจะยิงศัตรูให้ติดไฟ ได้น้อยลงไปอีกนะครับ เพื่อแลกกับการที่ กระสุน HE เราเจาะเกราะได้มากขึ้น ทั้งที่มีโอกาสยิงโดนเยอะ จะได้เพิ่มติดไฟเยอะๆแท้ๆเนาะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในด้วยความที่ว่า มันเป็นเรือที่ tier ต่ำเนาะ ตามแบบสไตล์ Dreadnought นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของ AA หรือว่าการต่อต้านอากาศยานของเรือลำนี้เนี่ย คือ ไม่มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้ ไม่มีให้แบบว่ากด priority sector อะไรเลยนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเครื่องบินบินมาก็ทิ้งหยอดต่อหยอดระเบิดเราได้แบบว่าตามสบายตามใจชอบเลยนะครับ ฟรีๆกันเลยทีเดียว แล้วเราอยู่ tier 5เนี่ย ก็จะเจอเครื่องบินได้ถึง tier 6อะไรอย่างงี้เนาะ บางทีมันก็ลำบากหน่อย ถ้าเจอ tier 4ก็อาจจะยังพอได้ แต่ก็ ด้วยความที่ไม่มี AA เนาะ ยังไงเจอเครื่องบินก็คงต้อง <laughs> ลองจ้ากันแน่ๆนะครับ แล้วก็ทางด้านของ ระเบิดต่อสู้เรือดำน้ำเนาะ พวก Depth Charge ก็มีแค่1อันเนาะ เป็นสำหรับเครื่องบินก็ถือว่าดีใช้เครื่องบินได้ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ปริมาณครอบคลุมพื้นที่ต่ำ ก็อาจจะลำบากนิดนึง จริงๆก็ไม่นิดเลยละ ลำบากเลยละ เจอกับเรือดำน้ำ แต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เวลาเราเจอกับอะไรแบบนี้ เพราะเรือหลายๆลำใน tier ระดับนี้เนาะก็จะไม่ค่อยมีอุปกรณ์ต่อสู้เรือดำน้ำดีๆหรือว่า ไม่ค่อยมี AA ดีๆไว้ช่วยยิงกันเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องทนกันในด้านนี้สักหน่อย แล้วก็อีกอย่างเนี่ยถ้าลำนี้โดน up tier ก็จะลำบากยิ่งไปกว่าเดิมอีกเนาะ เพราะทั้งที่ว่าไอ้เจ้าปืนหลักของมันเนี่ย มีระยะยิงที่สั้นมากเมื่อกี้เนาะ15 โลเอง เท่ากับแค่พวกประมาณลาดตระเวนอะไรอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่แม่นอีกระยะสั้นแล้วก็ยังไม่แม่นอีกทำให้ค่อนข้างยากนะครับที่จะหวังผลกับปืนหลัก ในช่วง tier สูงที่มี meta ที่ค่อนข้าง campy เนาะแล้วคนค่อนข้าง snipe กันเยอะ หลายๆครั้งเขาก็ยิงเราได้ก่อนที่เราจะยิงเขาแล้ว และ เรือ tier สูงเนี่ยโดยเฉพาะพวก BB เนี่ย ปืนรองของเราเนี่ยถึงแม้จะเข้าระยะยิงแล้วก็อาจจะยิงเขาไม่เข้าเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่างที่เดี๋ยวจะเห็นได้นะครับว่าที่ผมยิงสู้กับ Prince Heinrich นะครับในคลิปเนี่ย ปืนรองของผมเนี่ย มียิงเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง หลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่า <laughs> ยิงไม่เข้าด้วยซ้ำเนาะ ได้ damage มานิดเดียวเองทั้งๆที่ยิงโดนไป100กว่านัดเนาะ เพราะฉะนั้นทำให้หวังกับ ปืนรองกับปืนหลักใน tier สูงๆนี้ไม่ได้เลยนะครับ เป็นเรือที่เหมาะจะเล่นใน tier เดียวกันมากกว่า ถ้าเกิดเจอ tier สูงๆนี้ก็ต้อง หลบกันยับยับเลยนะครับ แต่ก็ฝากกันไปดูนะครับเรือลำนี้คือ ส่วนตัวผมก็ว่ามันเป็นเรือที่น่าสนใจแหละเป็นเรือ tier ต่ำที่ปืนรองดีมากเนาะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะ ไม่งั้นก็ต้องเป็นพวกเรือในสายวิจัยของเยอรมันก็ถึงจะได้เล่นปืนรองซะหน่อย แต่ในพรีเมียมก็มีน้อยนะที่จะหาสไตล์การเล่นแบบนี้ แค่หลักๆก็คงต้องระวังโดนยิงเข้าข้างหน่อยครับ เป็นสไตล์การเล่นที่โดดเด่นดี สำหรับใครที่สนใจเรือปืนรองเนาะแล้วก็อยาก จะเล่นใน tier ต่ำๆหรือว่าไม่อยากไปซื้อเรือแพงๆใน tier สูงนะครับก็ ถือว่าเป็นลำที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับ Agincourt ฝากกันไปลองเก็บมาเล่นซื้อดูได้ แต่ว่าเรือจะขายเป็น Dragoon นะครับอยู่ใน Armory จะไม่เหมือนกับของ Rio de Janeiro เนาะไอ สายนั้นจะมีขายเป็นโคด้วย ก็จะเป็นเรือฟรีไปเลยนะสามารถเก็บโคซื้อกันได้แต่ Agincourt ก็ต้องเก็บตังค์ซื้อกันไป ก็ลองฝากกันไปดูกันได้นะครับสำหรับเรือลำนี้ ในด้านของเกราะเนาะจะเห็นว่าตรงหัวกระท้ายเขาเนี่ยเป็น 19 มม เนาะ โดนประจันบานด้วยกันเจาะได้สบายเลย ถึงแม้จะมี Armor Belt อยู่ข้างๆสักหน่อยก็เถอะ แล้วเกราะของเขาเนี่ยเกราะข้างมีแค่ 229 เนาะ ถือว่าไม่ได้หนาขนาดนั้นนะ แล้วบวกกับที่ Citadel เนี่ย จะเห็นว่า Citadel อยู่เหนือน้ำมาหน่อยนะครับ ทำให้กลายเป็นว่าเรือลำนี้เนี่ยเวลาเปิดข้างแล้วโดน Citadel ได้ง่ายมากนะครับ ยิ่งจากเรือ caliber ใหญ่ๆแล้วด้วยเนี่ย ทางด้าน skill ผู้การที่ผมแนะนำนะ เป็น reload ซ่อมกับ heal ไว IFHE HE ปืนรองจะได้เจาะได้มากขึ้นนะ เพิ่มระยะปืนรอง เพิ่มความแม่นปืนรอง Adrenaline Rush ลด conceal แล้วก็ลดโอกาสติดไฟนะครับ อัปเกรด tier 5 ก็มีอยู่แค่ 3 อันเนาะ ผมลดโอกาสพังป้อมปืนรอง ลดโอกาสติดไฟติดน้ำท่วม เพิ่มความแม่นกับระยะปืนรอง กระสุนก็มี HEAP ไม่ได้มียุทธปัจจัยพิเศษอะไร มี heal กับตัวซ่อม ตัวซ่อมเป็น 15 วินาทีนะครับ ส่วนตัว heal เป็นตัว heal ปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ฝากเอาไว้กับ Agincourt ลำนี้ด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Agincourt นะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe อะไรด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย